ตรวจการเต้นของหัวใจ หรือเรียกว่า ตรวจคลื่นหัวใจนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาเล่านะคะ เพราะว่า ตัวเองก็เพิ่งไปตรวจ หัวใจ ตรวจการเต้นของหัวใจ ที่คลินิกพิเศษโรงพยาบาลของรัฐ ก็ที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ก็ สามร้อยเก้าสิบบาท เหตุผลที่ได้ไปตรวจก็เพราะว่าเวลานอนหลับ บางครั้งจะรู้สึกเหมือนกับว่า คือเรานอนไปหลับไปแล้วเนี่ย ก็จะรู้สึกตัวว่าเราหยุดหยุดหายใจไป พอเรารู้ว่า เอ๊ะทำไมเราไม่หายใจ แล้วก็รู้สึกตื่นขึ้นมา แต่ก็นานๆเป็นทีนะคะ ไม่ได้เป็นบ่อย แต่ก็ อืม เป็นมาเรื่อยๆ ประมาณ แปดถึงเก้า ปีละ ถามว่าทรมานไหมเวลาที่หยุดหายใจขณะนอนหลับ มันก็ไม่รู้สึก ทรมานนะคะ คือเราไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราขาดออกซิเจน เหมือนกับเวลาที่เราไปว่ายน้ำไปดำน้ำเนี่ย แล้วเราพอขาดออกซิเจนนี่เราก็จะรีบขึ้นมาหายใจ คือไม่ได้มีไม่ได้มีความรู้สึกขนาดนั้น เพียงแต่ว่าเวลาที่เรานอนหลับไปเนี่ย บางครั้งเราก็จะรู้สึกตัวว่า เออ เรา เราไม่ เรา เราหยุดหายใจอ่ะ แล้วพอรู้สึก รู้สึกตัวขึ้นมาเราก็ อ๋อ เราหยุดหายใจแล้วเราก็ปกติ แล้วก็นอนต่อ คือตอน ตอนที่ไปตรวจสุขภาพนี่ก็เลยเล่าให้คุณหมอฟัง คุณหมอก็เลยบอกว่าให้ไปตรวจคลื่นหัวใจดู ห้องที่ตรวจคลื่นหัวใจนะคะ พอไปถึงเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้เรา ไปนอนบนเตียงนะคะ แล้วก็จะเปิดเสื้อ ทั้งเสื้อนอกแล้วก็เสื้อใน คือ เขาจะตรวจตรงช่วงหน้าอกนะคะ แล้วก็มีเครื่องวัด แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะคะ คือเร็วมาก ใครที่จะมาตรวจก็ใส่เสื้อหลวมๆนะคะ มันเวลาที่เปิดเสื้อขึ้นไปมันจะได้สะดวก ห้องที่ตรวจนี่ก็จะมิดชิดมีม่านปิด แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เป็นผู้หญิง อันนี้ตอนที่ตัวเองไปตรวจมานะคะ คือตรวจตอนนั้นนะคะ แล้วก็ไปหาหมอก็ผลก็ออกมานะคะ คุณหมอก็บอกว่ามีบางช่วงที่ว่าหัวใจเนี่ยเต้นผิดปกติ ก็เป็นบางช่วงเท่านั้นนะคะ ที่ผิดปกติ ซึ่งคนธรรมดาก็สามารถจะเต้นผิดปกติอย่างนี้ได้ แล้วก็ คนที่ป่วยก็ก็เต้นผิดปกติแบบนี้ได้เช่นกัน คือถ้าเกิดต้องการเช็คให้แน่นอนว่าป่วยหรือว่าปกติไงก็ ก็จะต้องส่งไปให้คุณหมอที่เป็นแผนกหัวใจโดยตรง แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ไปนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีความรู้สึกว่าเออหัวใจเราเต้นผิดปกติยังไง อาจจะไม่เหมือนกัน แต่มีความรู้สึกของแต่ละคนว่าเออเราเต้นหัวใจเราเต้นผิดปกติเนี่ย ก็สามารถที่จะไปตรวจได้นะคะ
นี่เป็นไปตรวจตอนไปตรวจคลื่นหัวใจนะคะ มันก็จะออกมาอย่างเงี้ย หมอก็บอกว่ามีบางช่วงที่ว่า หัวใจเต้นผิดปกติซึ่งคนปกติก็สามารถเต้นได้ หรือว่าคนที่ป่วยก็ สามารถเต้นจังหวะนี้ได้เหมือนกัน <laughs> ถ้าอยากจะให้รู้แน่ก็จะต้องไปตรวจแผนก ไปหาหมอ แผนกหัวใจโดยเฉพาะ แต่ไม่ได้ไปหรอกค่ะ